นะครับ กับ คู่สามีภรรยาคู่เดิมนะ
มาแก
สามคลิปติดแล้ว
เข้าวงการแล้วไอ้เหี้ย
ถือว่าเข้ามาครึ่งตัว เนี่ย ครึ่งบนเป็นฟอร์เวนครึ่งล่างเป็น North Face แล้วตอนนี้เข้าวงการมา
สวัสดีครับกับติดเขา อี พี ที่หกนะครับทริปนี้ก็จะเป็น one day trip สั้นๆนะครับเราก็จะไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้าจังหวัดสระบุรีนะครับ โดยที่นี่ก็จะมีเส้นทางให้เลือกอยู่สามระยะนะครับก็จะเป็นสามกิโลเมตรห้ากิโลเมตรแล้วก็แปดกิโลเมตรนะครับ วันนี้พวกเราก็เลือกเป็นระยะทางแปดกิโลเมตรนะครับก็จะมีค่าบริการอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับชาวไทย
เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะฮะหลายๆท่านนะฮะ
ก่อนที่เราจะเริ่มเดินก็จะมีการอบรมให้ความรู้จากพี่ๆวิทยากร จากอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็จะแนะนำ ข้อควรปฏิบัติเบื้องต้นรวมทั้งข้อระวังต่างๆนะครับ สำหรับนักเดินป่านะฮะ
เดี๋ยวต่อไปนะต่อไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหมู่ด้านบนกันนะฮะ
เขามีแบบว่าที่นอนสองโรงใหญ่ มี แบบว่ามีแอร์
เริ่มเดินนะตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวแปดสิบหกคน
สบายแล้วก็ปูที่ต้องอีหมูหยอง
ต่อแถวเป็นลูกเป็ดเลย
ก็เราเริ่มเดินออกมาจากทางอุทยานเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่จะ ไปบรรจบกับน้ำตกเจ็ดคตนะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวน้ำตกก็จะอยู่อีกจุดหนึ่งที่เป็นอุทยานของเจ็ดคตนะ จุดประสงค์วันนี้เราก็คือเราจะมาซ้อมเดินกันนะครับแต่ผมก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะแบกเป้ backpack ตัวเต็ม สี่สิบห้าสิบ ลิตรกันมานะครับ <laughs> ตกใจนิดหน่อย
QNC แปดแปดแปด ครับพี่ รบกวนอย่ากด report ก็พอครับ <laughs> ผมใช้มาสิบปีแล้ว ไอ้พวกจีนเทามันเพิ่งมายึดโดเมนผมเนี่ย ใช่ฮะ
เส้นทางก็จะเดินเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยชันมากก็จะเป็นทางที่ผ่าน ลำน้ำในช่วงหน้าน้ำนะครับ ช่วงที่เรามาเนี่ยเดือนมกราแล้วก็จะแห้งหน่อย แต่ถ้าใครลองดูคลิปในโซเชียลก็จะเห็นนะครับมีช่วงที่ลุยน้ำกันแบบครึ่งตัวเลยทีเดียวเส้นนี้
นะครับอันนี้น้ำตกเจ็ดคตใหญ่ครับผมน้ำตกแรกครับผม
อ๋อนี่ อ๋อโผล่ตรงนี้
ที่มาฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
จอดรถแล้วเดินเข้ามา
ใช่
อ๋อ
มันแดดจะวูมาก
ไม่คุณคุณว่าเยอะวะ
มาแล้วเหรอ
มันมี
มาแล้วอ่ะ
จากอุทยานเนี่ยถ้ามาจากอุทยานอ่ะ
อ๋อนิดเดียวเลย
มึงจะเดินประมาณโลเดียว ก็ตอนแรกกูงงในคลิปเขาเดินมาขึ้นตรงนี้
ข้างๆนี้ปะ
เขาแบ่งกิน
from this นะ
ครับ จุดพักแรกก็จะเป็นน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ฮะ มาทางได้ตรงอุทยานเจ็ดคตนะฮะหน้าช้างแคมป์
เป็นไหนอ่ะ
ไปกินเลยเดี๋ยวรอเลยอะ
Checkpoint แรกของเส้นทางเราก็จะเป็นน้ำตกเจ็ดคตนะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวก็จะมีอีกเส้นทางนะครับ เข้ามาทางอุทยานของน้ำตกเจ็ดคตได้เหมือนกัน เส้นนั้นก็จะเดินแค่ประมาณกิโลเดียวครับ ส่วนเส้นทางของเราก็จะต้องไปกันต่อนะครับ โดยเราจะต้องปีนขึ้นไปบนยอดของน้ำตกเจ็ดคตนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะค่อนข้างลื่นนิดหน่อยนะครับ ใครที่มาเที่ยวมาเดินป่าแรกๆเนี่ยก็ รองเท้าวิ่งนี่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันลื่นมากเลยไม่ค่อยมีดอก
ไม่เป็นไรเฮ้ยพี่ ฝากข้างหลังเป้มันใหญ่
มาไงอ่ะ เออ ทางเดินไม่ค่อยยากฮะ
ไม่ยากสบาย
เพราะว่าปีน <laughs> อุ้ยเขาถางไว้ให้หมดแล้วเนี่ย ตอนฉันขึ้นมามันเป็นต้นไม้หมดเลยตรงเนี้ย
เขาเพิ่งเปิดจริงๆ
ใช่เนี่ยมันถางหมดแล้ว
ที่เอง มาเองลักลอบจริงๆ
<laughs> มันไม่ลักล้อมันก็เปิดแล้ว
ไม่เปิดเขาเปิดแค่ข้างล่าง
ขึ้นมาบนน้ำตกก็จะมีทางให้เราเดินไปต่อนะครับ ก็ตอนเรามาเนี่ย เจ้าหน้าที่น่าจะเคลียร์พวกต้นไม้ แล้วก็พวกกอหญ้าออกไปเกือบหมดแล้วนะครับ ถือว่าทางเดินสะดวกขึ้นเยอะเลยครับ ทางข้างบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นหินนะครับ หน้าที่เจ้าหน้าที่แนะนำให้มาเที่ยวก็จะเป็นหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นใครมาหน้าฝนเนี่ยก็น่าจะเดินต้องระวังหน่อยครับ อาจจะลื่นนิดนึง ส่วนเรานี่มาหน้าหนาวแห้งสนิทแล้วครับเนี่ย บางช่วงที่นี่ก็จะต้องปีนเชือกนะครับ ว่าได้ ผจญภัย ครบทุกรูปแบบครับ ปีนหินปีนน้ำตกเดินเทรลปีนเชือก ถ้ามาหน้าฝนนี่น่าจะได้ลุยน้ำเพิ่มอีกอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับหน้าฝนปีนี้นะครับ ถ้าใครยัง ไม่มีแผนจะไปไหนก็อาจจะเพิ่ม โป่งก้อนเส้าเป็นอีกทริปหนึ่งก็ได้ครับ สั้นๆใกล้กรุงเทพด้วย
นี่นะครับทุกคน แหล่งน้ำที่เราจะอาศัยวันนี้ <laughs> ใช้น้ำในการหุงข้าวหุงหาอาหาร <laughs> ตรงนี้คือน้ำตกเจ็ดคตกลางนะฮะ จากปากคำบอกเล่าจากพี่เจ้าหน้าที่อุทยาน ตอนนี้เรามากันเดือนสิบเอ็ดละ น่าจะ
เดือนหนึ่งจ้า
อ๋อเดือนหนึ่งโทษที
มกราคมเนาะ
น่าจะน้ำคลุกคลิกหน่อย
แล้วเราก็มาถึงจุดสุดท้ายของเส้นทางน้ำตกเจ็ดคตนะครับ ก็จะเป็น น้ำตกเจ็ดคตเหนือนะฮะ ก่อนที่จะวนกลับไปทางโป่งก้อนเส้า ก็เรามาช่วงมกราก็ ถือว่าน้ำค่อนข้าง จะเหลือน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาแก้ตัวแน่นอน เดี๋ยวให้ธรรมชาติเขาฟิตเต็มร้อยก่อน ก็จบแล้วนะครับกับเส้นทางน้ำตกของเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ ทางกลับเราก็จะ เดิน ครบรอบเป็นวงกลมนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เดินสวนมานี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ เลือกเดินระยะกลางนะครับ ก็จะเดินจากโป่งก้อนเส้าแล้วลงมาที่ทางน้ำตกเจ็ดคตเหนือเลย ก็ที่นี่ถือว่าเหมาะสำหรับใครที่หาที่ฝึกซ้อมเดินเทรลง่ายๆไม่ยากมากนะครับ ใกล้กรุงเทพเดินทาง one day trip ได้ ก็อยู่แค่สระบุรีนะใกล้ๆกับแถวน้ำตกโกอีดกนะครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ กับเส้นทางศึกษาธรรมชาติวันนี้ กับน้ำตกเจ็ดคตของเรานะครับ เส้นโป่งก้อนเส้า แปดกิโลเมตร เราผ่านจบแล้ว เย้
อ๋อไป
นี่ อันนี้เส้นสั้นนะฮะ <laughs> เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบได้เดินต่อแล้ว
ก็นอกจากนั้นที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาค้างก่อนก็ มานอนค้างก่อนแล้วเช้าก็มาเดินก็ได้นะครับที่นี่ ก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานทุกท่านนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ นักท่องเที่ยวอย่างพวกเรานะครับ ใครมีโอกาส อยากมาก็พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าหน้าฝนจะมันเป็นพิเศษนะ นี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวป่าหน้าจะเป็นที่ไหนค่อยว่ากันช่วงนี้ หมดแล้วป่าปิดหมดแล้วไม่มีที่เดินเจอกันใหม่ครับผม
ลุงบอกเลย บอกแล้วแล้วต้องเที่ยวกันหนุ่มๆ เรา
<laughs>